Bring that ass back like a boom, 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 boom.
Day will come when you knights will feel the wrath of the gods.
I made up my mind to search for the seven deadly sins. It's not that Liz wanted you to fight. She wanted you to live.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNGYUT Channal นะครับผม โอเคครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม LINERangers นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมเราจะมารีวิวเจ้าดิอันเน่สาวน้อยเผ่ายักษ์นะครับผมก็ดิอันเน่นี่นะครับผมเป็น Ranger สายว่องไวนะครับผมพูดจริงๆก็คือมันเป็นตัวทำ damage นะครับผมเพราะว่าเป็นสายว่องไวนะครับผม พลังโจมตีกายเดิมมาที่ 670,000นะครับผมพลังชีวิตเนี่ย น้องมาที่3,100,000เลยนะครับผมสำหรับเจ้าดิอันเน่นะครับผม ความเร็วในการโจมตีนี้เร็วมากๆนะครับผม ส่วนความเร็วในการเคลื่อนที่ก็ 85% เองนะครับผมค่อนข้างช้านิดนึงนะครับผม ยืนจุด140นะครับผม มีอัตราติดคริมีแรงโจมตีคริตามลำดับของมันอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่ามันเป็น Ranger สายว่องไวจะมีติดคริแล้วก็โจมตีคริมาในตัวอยู่แล้วนะครับผมมีหลบหลีกมาให้ 30% ตาม ยังไงอะพื้นฐานของมันอยู่แล้วนะครับผม ก็ ส่วนค่าแร่ธาตุเนี่ย 1,500 นะครับผมลืมบอกไปนะเรามารีวิวในเลเวล 140 ล่าง Ultra นะครับผมเพราะว่ามีน้องๆอยากให้ลุงรีวิว เลเวล 140 ด้วยนะครับผมก็เลยจัดมาให้นะครับผม ก็ เราไปดูรายละเอียด skill ของมันกันนะครับผม skill 1หินกระหน่ำนะครับผมโจมตีศัตรูด้วยหินนับไม่ถ้วนนะครับผม แล้วก็สร้างผลลัพธ์ด้านลบให้แก่ศัตรูนะครับผม skill นี้จะไปติดที่หัวศัตรูนะครับผมแล้วก็สร้างความเสียหาย 20 เท่าของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะครับผม ส่วน skill ที่น่าสนใจของมันคือโจมตีทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังนะครับผมอยู่ที่ skill 1นะเคลื่อนย้ายเรนจู ทุย เคลื่อนย้าย Ranger ศัตรูลงไปแนวหลังนะครับผม skill 1เนี่ย cooldown 7 วิก็ค่อนข้าง ไม่ช้าไม่นานเท่าไหร่นะครับผม7 วินะครับผม cooldown ของมันนะครับผมกว้าง 280 จุดนะครับผมไม่ใช่นะครับผมผิดนะครับผม skill 1นะครับผมกว้าง 230 จุดนะครับผม cooldown skill อยู่ที่ 7 วินะค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมสำหรับ skill 1เนี่ยเคลื่อนย้าย Ranger ของ Ranger ศัตรูลงไปแนวหลังนะครับผมค่อนข้างน่าสนใจนะสำหรับ skill 1 skill 2ก็ทำให้ร่างกายแข็งตัวเพื่อสร้างผลลัพธ์ด้านบวกให้แก่พรรคพวกคือ skill 2เนี่ย buff เพื่อนนะครับผม damage อยู่ที่ skill 1 skill 2 buff เพื่อนแต่ damage มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับผม20% นะครับผมสำหรับ skill 1นี่ skill 2นะมีเพิ่มหลบหลีกด้วยนะครับผม เพิ่มป้องกันทางกายภาพเพิ่มเวทป้องกันในพื้นที่นะครับผม เหมือน Ranger ชุดนี้มาคือจะเอามาให้แบบว่ามัน buff กันแล้ว ยืนนานๆขึ้นนะครับผมมี buff หลบหลีกด้วยนะสิ ค่อนข้างเจ๋งนะครับผมก็ cooldown 12 วินะสำหรับร่าง ultra นะครับผม ส่วนจุด ความกว้างของมันเนี่ย280 จุดนะครับผมสำหรับ skill 2นะฮะ แล้วก็ buff กลุ่มนะ buff กลุ่มก็จะได้ผลลัพธ์ buff พลังโจมตีนะครับผมเมื่อติดตั้ง Ranger ลงไป2ตัว และสามารถอัปเกรดผลลัพธ์ buff ได้สูงสุด 5 ขั้น หากติดตั้ง Ranger หลายตัวในหลายตัวกลุ่มเดียวกันนะครับผม ก็ ติดหลายๆตัวไว้นะส่วนความสามารถมาใหม่นี่คือความสามารถ hyper ฟื้นพลังนะครับผมหากอัปเกรด hyper จะทำให้ความสามารถเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งอย่างนะครับผมถ้าเกิดเป็นร่าง hyper เนี่ย Ranger ที่แพ้เนี่ยจะมีโอกาสสูงที่จะฟื้นพลังชีวิตประมาณ 70% นะครับผม เมื่อใช้ความสามารถจะไม่สามารถใช้ซ้ำได้อีกอ๋อความสามารถ hyper ถ้าเกิดมันติดเนี่ยมันก็จะฟื้นฟูพลังชีวิต 70% นะครับผมก็เอาง่ายๆครับผมจะตายก็ไม่ตายครับผม <laughs> ก็ หาก Ranger เข้าข่ายพ่ายแพ้มีโอกาสสูงที่จะฟื้นพลังอ๋อโอเคครับผมก็ตามตัวเลยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูที่ stat กันนะครับไปดู skill ของมันกันนะครับผมว่ามันจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะมันจะโหดขนาดไหนนะครับผม เลเวล140นะครับผมไปเราไปดูครับผมดิอันเน่นะดิอันเน่ skill 1เนี่ยมี damage skill 2นี่ buff เพื่อนนะครับผมอ่ะ เราไปดู skill 1ของดิอันเน่กันนะปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหมาออก buff หน้าป้อมนะครับผมคือ skill มัน buff skill 2หน้าป้อมนะปุ๊บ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 เฮ้ยโอ้โหหายไปไหนครับผม เฮ้ย โอ้โหครับผลักมันผลักหรือมันตีกระเด็นครับเมื่อกี้ดูไม่ชัดนะ นี่ติดดีนะในด่านนี้ปุ๊บโอ้โห skill 2ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มา ปึ๊บโอ้โหนี่ตีกระเด็นอันนี้ตีผักครับผมอันนี้ผัก โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยตีกระเด็นมันมาจาก โอ้โหจากแชมเปญ แต่ผักนี่คือเห็นเลยครับผมจากดิอันเน่แน่นอนนะแชมเปญมาทำไมอ่ะ กลับบ้านไปแชมเปญ เอาละครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะเราไปดูกันต่อใน เกมที่2นะว่า skill มันเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะ ค่อนข้างน่าสนใจนะน่าทำ max มากๆเลยครับเป็น skill ที่ผมชอบนะครับผมเคลื่อนย้ายศัตรูไปแนวหลังถ้าเกิด มันติดดีใน PVP เนี่ยโอ้โหพระเจ้าจอร์จเลยนะฮะ ปั๊บปั๊บปั๊บพึบ พึบโอ้โห เฮ้ยแต่ skill 2มันเหมือนไม่มีสัญลักษณ์อะไรขึ้นเลยนะครับผมปึ๊บเนี่ย ปกติมันจะต้องติด อ๋อ skill 1นะผมพูดผิด skill 1อ่ะมันต้องมีสัญลักษณ์ที่หัวของศัตรูนะแต่อันนี้ไม่เห็นนะครับผม โอ้โหติดดีติดดีแล้วโอ้โหติดดีแล้วมีมันเป็น ranger สายว่องไวนะ มันตีแรงในตัวของมันอยู่แล้วด้วยนะครับผม ค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมสำหรับเจ้าดิอันเน่นะครับผม เรียวมาเฉยเลยโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูอีกทีนึงนะครับไปดู skill ของมันกันนะฮะ มันไม่เห็นสัญลักษณ์ติดหัวนะครับผมเป็นรูปอะไรผมมองไม่เห็นเลยฮะเห็นแต่เป็นสัญลักษณ์ skill 2นะ ดูครับพอมาถึงมัน buff ปั๊บ skill 2เนี่ยปึ๊บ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 มา ฟึบพัวโอ้โหนี่ครับติดดีมากๆเลยนะครับผมค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้ฟึบดูดิ โอ้โหป่วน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 โอ้โหป่วนโอ้โหเหมือนมันสร้าง เนี่ยเหมือนมันสร้าง ก้อนหินเป็นไอเป็นอะไรขึ้นมาเป็นก้อนหินขึ้นมานะครับผมสำหรับดิอันเน่นะดูดิ แรงอยู่นะครับผมว่าดูดิ มันเห็นไม่ชัดโอ้โหลูกสมุนตายเลยนะดูดิ ดูดิ โอ้มันได้ buff จากตีกิมาด้วยนะครับเมื่อกี้ นี่ดิ โอ้ my god มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะทำไมมันติดดีจังนี่ขนาดเลเวล140นะฮะเดี๋ยวเราไปดูอีกตาหนึ่งแล้วกันนะเพราะว่า มันมีตัวที่เพื่อนส่งมาช่วยนะครับผมทั้งเรียวทั้งอลิสทั้ง แชมเปญนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรอบนี้น่าจะไม่มีใครมาช่วยแล้วนะครับผมไป เราไปดูกันเลยครับปึ๊บดิอันเน่ดิอันเน่ ดิอันเน่พับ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 เดินมาแล้วครับผมดิอันเน่เดินมาแล้วครับผม buff หน้าป้อมนะ ranger buff นะปั๊บหายไปไหนเนี่ยโอ้มาอยู่นี้นี่เองโอ้พระเจ้าจอร์จมาอยู่นี้ได้ยังไงครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอ้แรงแรงครับบอกเลยว่าคันนี้ขนาดเดเลเวล140นะเนี่ยเหมือนมันสร้างก้อนหินนะตรงนี้ด้วย แต่ก็ไม่มีผลขัดขวางอะไรนะตามเขียนนี่แต่ว่าไม่มี skill หนึ่ง ติดดีนะครับผมแต่ว่า ไม่มีสัญลักษณ์ขึ้นนะส่วน skill 2มัน buff ให้เพื่อนนะครับผม โอเคครับผมก็ค่อนข้างเจ๋งนะเดี๋ยวเราไป PVP กันสักหนึ่งเกมเพื่อทดลอง skill นะถ้าเกิดเจอทีมอ่อนๆก็คงจะได้ทดสอบนะครับผมจะบอกว่าอ่อนก็ไม่ใช่สิทีมที่เขาแบบว่าไม่ค่อยปั้นตัวอะไรเยอะแยะนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าลีกมาสเตอร์2เนี่ย เราจะ พอที่จะเอาตัวเลเวล140ไปทดสอบได้ไหมครับอ่ะมีคิริวมีเลียวนะครับผมทีมนี้ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็มีตัวเบลร่าด้วยนะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอไปปรับทีมนิดนึงนะ ก็คงต้องเอาเจ้าคิงออกไปก่อนนะครับผมเพื่อทดสอบนะเพื่อทดสอบดีอันเน่นะครับเป็นเจอธาตุน้ำนะ โอเคโอ้โหครับผมเดี๋ยวผมขอปรับทีมนิดนึงนะครับผม ต้องปรับทีมนะครับผม เอาตัวไหนไปดีครับเอาจระเข้ก็เป็นธาตุน้ำนะ โอ้พระเจ้าจอร์จนะฮะเดี๋ยวขอดูทีมก่อนนะครับผมไปมามูลดิริยางก็ยังไม่ได้ใส่เกียร์เลยครับโอ้โห มูลดุริยางยังไม่ใส่เกียร์เลยครับผมโอ้โหผมต้องใช้เป็นเดี๋ยวผมจะเอาจระเข้ลงกันแล้วกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเอาจระเข้ลงนะ จระเข้น่าจะเอามาแทน ขอปรับทีมนิดนึงนะครับผมสำหรับเกมที่จะมารีวิวนะครับในเกมนี้นะครับผมพลังธาตุน้ำ hyper โอเคครับผมเดี๋ยวขอจระเข้มาแทนเจ้าเห็ดดูหน่อยก็แล้วกันนะครับผมเผื่อจะ ไปครับผมไปลองดีอันเน่ในเลเวล140กันดูนะครับผมว่า จะสู้ไหวไหมและ skill จะออกหรือเปล่าเล่นในคอมไม่รู้ว่ามันจะ lag หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเรามาดู skill ของมันกันนะครับผมโอ้เริ่ม lag แล้วนะครับผมผลักหน่อยครับผม ผลักติดไหมครับผมเร็วแต่ยืนทนนะยืนทนนะดูดิครับยืนทนนะครับโอ้โห มีตีขี้ริวกระเด็นนะครับผม ผลักออกไปหน่อย skill ผลัก skill ผลัก ผลักไปหน่อยผลักไปหน่อยโอ้โหผลักอยู่ผลักอยู่เห็นอยู่นะครับเห็นอยู่แต่ เหมือนสัญลักษณ์จะติดแค่ skill 2นะสัญลักษณ์ skill 1ไม่ติดหัวนะดูแล้วเนี่ย โอ้โหครับผม ไหวไหมครับผมดีอันเน่ เลเวล140ก็จะประมาณนี้นะครับผมแต่ก็ ค่อนข้างป่วนนะค่อนข้างป่วนใช้ได้ครับใช้ได้ ผมถือว่ามันใช้ได้อยู่นะดีอันเน่โอเคครับต้องพัดแล้วจังหวะนี้ คือเครื่องมันแหลกๆด้วยนะครับผมโอเคโคนี่นักเรียนค่อนข้างป่วนเลยทีเดียวดูครับดิอันเน่ครับโอ้โหผลักมาถึงหน้าป้อมตรงนี้คือผลักยาวๆแล้วจังหวะนี้น่าจะไม่มีโอกาส ได้โงหัวขึ้นมาต่อกรกับทีม LUNGYUT แน่นอนนะครับผมอ่ะดิอันเน่ ถ้าได้มาอยู่หน้าป้อมแล้วคงผลักกระจุยกระจายนะครับผม จะไหวหรือเปล่าครับ จะไหวไหมจะไหวไหม มาดูกันครับผมจะไหวไหมเอาคิริวไปนะฮะคิริวไปนะฮะโอ้โหครับผมดิอันเน่ฮะยืนโอ้โหยืนเท้าสะเอวนะครับผมแม่สั่งการนะครับผมโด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 โอ้โหครับสร้างก้อนหินอยู่นะฮะตรงหน้าป้อมของฝ่ายศัตรูนะครับผมโอ้โหดูฮะดูฮะอุ้ยอย่างโหดอะครับผมไม่ตายเลยอะครับผมดูครับผมไม่ตายเลยนะครับผมโอ้โหเรียบร้อยนะครับผมชนะไปนะครับผมก็ skill ก็ เลเวล140ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมก็ไปย้อนดูไปรีดูกันได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีก1เกมกันนะครับผมโอ้โห โหดแท้แล้ว มาครับผมไปครับไปครับดีเลย มาดูทีมนี้นะครับผมของเขามีคิริวนะ เราจะเน้นมาปราบคิริวนะครับผมเพราะว่า ด้วยตัวของมันแล้วเนี่ยมันคนละตำแหน่งก็จริงนะครับผมแต่ว่าธาตุเนี่ยมันชนะทางกันนะครับผมสำหรับดีอันเน่นะดู ฟึบโอ้โหโดน บราวตัวตลกนะนี่ครับปิวแล้วเริ่มมีเห็นการตีกระเด็นนะมา combo กับจระเข้นะจระเข้ก็มีตีกระเด็นเหมือนกันนะครับผม เอาดิเอาดิเอาดิครับก็เอาดิครับเอาดิครับ ถ้าแม็กน่าจะเก่งนะครับผมดีอันเน่เนี่ยผมมองแล้ว โอเคครับจังหวะนี้โอ้โหเป็นยังไงครับผมโคนี้นักเรียนนะ คือเอามาฆ่าคิริวได้สบายนะครับผมเอาดีอันเน่ไปดีอันเน่ โอเคครับผมไปไหวนะครับผมโอเคครับตายเรียบเลย โอเคครับจังหวะนี้เราต้องพัดแล้วนะครับผมเพราะว่าเครื่องแหลกมากๆเลยนะฮะ ดีอันเน่ตามไปลูกพ่อดีอันเน่อยู่ไหนนี่ดีอันเน่ครับผมโอ้โห เฮ้ยอย่างโหดนะครับผมดีอันเน่นะฮะโอ้โหดูครับดูครับ ดูแม่นางดีอันเน่ของเรานะครับผมดูตีกระเด็นนะโอ้โหเอามา combo กับจระเข้นี่ อย่าหวังว่าคุณจะได้เกิดขึ้นมาเลยครับผมโอ้โหเกิดมาตายทันทีนะฮะโอ้โหครับผมดีอันเน่ดีอันเน่ ดีอันเน่ไม่ตายนะยังอยู่นะครับผม ยังไม่ตายนะที่ทำไมมันอึดผิดปกติอะครับผมเฮ้ย ดีอันเน่นี่เลเวล140นะครับผมเล่นในลีก Master 2อะครับ โอ้โหทำไมมันโหดอย่างนี้อะครับผม โอ้ครับผมน้องๆก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับผมก็เอามาตี PVP ให้ดูแล้วนะครับผมแล้วก็มารีวิว skill ให้น้องๆได้ดูได้รับชมกันแล้วนะครับผมก็ ยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง LUNGYUT Channal ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปพูดคุยที่เพจ LUNGYUT Channal ด้วยนะครับผมอ่ะลิงก์เพจจะแปะไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมก็เข้าไปพูดคุยสื่อสารกันได้นะครับผมไปพูดคุยกันได้นะครับผมโอเคครับผมยังไงวันนี้ LUNGYUT ก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย